สวัสดีพี่ๆ น้องๆ หนูๆ ทั้งหลายนะครับ พบกับผมอ้ายอ้นแยกเขี้ยวสวบกาบ วันนี้ขอเสนอเมนูลวกจิ้มทะเลกับหมูสามชั้นนะครับผม จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองนะ เดี๋ยวจะขอคอคลิปไปที่คูณ 2 นะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของพี่ๆ น้องๆ หนูๆ ทุกท่านนะครับผม ปลาหมึกโดนัทนะครับผม เป็นวงกลมเลยครับผม เอามาส่องเล่นเหมือนกล้องเลยนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นแมงกะพรุนนะครับผม เหมือนดอกไม้นะครับ จิ้มจิ้มจิ้มแล้วนะครับผม ยกขึ้นมาครับ สวบกาบครับ แล้วก็โยกโยกโยกหัวตามนิดนึงครับผม แล้วก็จ้วงข้าวขึ้นมาสวบกาบนะครับผม ข้าวคำโตๆ เลยนะครับผม สวบกาบครับ เสร็จแล้วก็ซาวหาหมึกตกทะเลนะครับผม โอ้โห เป็นวงกลมเลยครับผม ส่องเล่นเหมือนกล้องเลยครับ สวบกาบครับ ส่วนอันนี้เป็นปูบกนะครับผม ไม่ใช่ปูใต้น้ำนะ ส่วนอันนี้เป็นหมูสามชั้นนะครับผม เพิ่มไขมันนิดนึงนะครับผม คอเลสเตอรอล แล้วก็จ้วงข้าวตามหนึ่งคำนะครับผม เสร็จแล้วก็หยิบหนวดขึ้นมาต่อนะครับผม หนวดไม่มีนะครับ หนวดไม่ยาวเหมือนหมึกนะครับผม ต่อแล้วก็จิ้มครับ จิ้มแล้วยก สวบกาบครับ เสร็จแล้วก็ยกข้าวขึ้นมาโชว์หนึ่งช้อนนะครับ กลัวไม่รู้ไงว่าเป็นข้าวสวยไงครับผม สวบกาบครับ ทั้งมือทั้งช้อนประสานงานกันนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นมันหมูล้วนๆ เลยนะครับผม คอเลสเตอรอลล้วนๆ ครับผม หมึกห่วงครับผม สวบกาบครับ ส่วนนี้เป็นข้าวปั้นนะครับ สวบกาบครับ กาบแล้วโยกหัวตามนิดนึงนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นทะเลแมงกะพรุนปะการังนะครับผม จิ้มจิ้มจิ้มครับผม สวบกาบครับ อันนี้เป็นดอกเล็กนะครับผม คนละสายพันธุ์นะครับผม สวบกาบครับ อันนี้เป็นหมึกกระดองนะครับผม เอามาหั่นเป็นชิ้นยาวๆ นะครับผม สวบกาบครับ กาบครับ ส่วนอันนี้เป็นหอยนางรมนะครับผม เอามาลวกแล้วมันหดตัวนะครับผม หดตัวได้ครับผม สวบกาบครับ เนื้อติดมันครับผม สวบกาบครับ สวบกาบแล้วยกมือขึ้นมาแรปเบาๆ นะครับผม โยกโยกนิดนึงครับผม นี่เป็นหมึกกระดองครับผม จิ้มจิ้มจิ้มครับผม สวบกาบครับ ส่วนอันนี้เป็นมันหมูรวมร่างนะครับผม แยกร่างมันหมูครับผม จิ้มจิ้มจิ้มครับผม สวบกาบครับ กาบครับ กาบครับ ลองจิ้มคูณสองดูนะครับผม สวบกาบครับ อาหารวันนี้ทุกอย่างเลยนะครับผม น้ำจิ้มกับลวกจิ้มเนี่ย โนผงชูรสนะครับผม โนอายิโนะโมะโต๊ะครับ ขยับจานยกซด ควัดควัดจนเกลี้ยงจานครับ อันนี้เป็นส่วนของมันเด้งนะครับผม ดึงๆ เลยครับผม สวบกาบครับ กาบครับ ควัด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  ควานหาข้าว โชว์จานข้าวว่าเกลี้ยงจานแล้วนะครับผม คำสุดท้ายแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม มาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะพาไปกินอะไรกันอีกนะครับ บ๊ายบาย